สวัสดีครับ ผมอาจารย์ออสจาก Odika Shop นะครับ ก็หายกันไปนานนะครับ จริงๆแล้วก็ ยังทำงานต่อเนื่องแล้วก็งานก็เยอะด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีคลิปใหม่ๆออกมานะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำ สำหรับผู้เริ่มต้น ผมจะเน้นเรื่อง ทริคใหม่ๆสำหรับผู้เริ่มต้นเสมอนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า คลิปที่ทำออกไปเนี่ย มันเกิดประโยชน์มากสำหรับคนเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าคนที่ทำงานได้แล้วเก่งแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ดูเป็น ประกอบหรือบันเทิงมากกว่านะครับ แต่คนที่เริ่มต้นเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีทิศทางในการที่ตัดสินใจว่าเราจะทำงานแบบไหนจะซื้อเครื่องมืออย่างไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะแนะนำเรื่องของเครื่องมือที่มัน สำหรับ เป็นมืออาชีพหรือว่าผู้เริ่มต้นที่จะก้าวสู่มืออาชีพเนี่ย ก็จะมาแนะนำว่ามีแนวคิด ในการ จะตัดสินใจเลือกซื้อยังไงว่าให้มันเหมาะสมกับเรานะครับ เพราะว่า ถ้าคุณไปร้านอ่ะเข้าร้านไหนก็ร้านนั้นแหละครับ ดีหมดใช้ได้หมด ก็เลยคิดว่า อยากจะทำคลิปที่อธิบายเรื่องเครื่องมือสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ย หรือคนที่จะเริ่มต้นมาเป็นมืออาชีพเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ โอเคนะครับ เริ่มเลยนะครับ ก็สำหรับที่เห็นเนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่ผมใช้อยู่ในการทำงานหนังนะครับ แต่คุณเห็นว่ามันเยอะขนาดนี้คุณต้องเข้าใจว่าผมทำเป็นมืออาชีพ ผมไม่ได้ทำเป็นมือสมัครเล่น ฉะนั้นเนี่ย บางอย่างเนี่ยมันก็ อาจจะดูแบบเวอร์ไปไหมกับราคาที่เราจะต้องเห็น เวลาเราซื้อว่า เราจะซื้อเครื่องมืออย่างมืออาชีพพวกนี้คุณต้องใช้เงินหลายหมื่นบาทหรือถึงแสนบาทถ้าเอาครบตัวอื่นที่ผมไม่ได้โชว์นะครับ ต้องมีถึงหลักแสนบาทในการซื้อเครื่องมือให้ครบเนี่ยมันก็ เป็นไปได้ยากสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ คราวนี้เวลาเราจะซื้อเครื่องมือเนี่ยผมก็จะมีวิธีคิดง่ายๆนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยเรามีงบประมาณเท่าไหร่ในการจะซื้อเครื่องมือนะครับ ทุกวันนี้ ต้องยอมรับว่าเครื่องมือเนี่ย ราคาถูกเนี่ยทำดีได้กับ กว่าเมื่อ สี่ห้า ปีก่อน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นงานจีนเนี่ยคุณซื้อมาเนี่ยบางครั้งเนี่ย ราคาถูกจริงแต่ว่ามันใช้งานไม่ได้ แต่ว่าทุกวันนี้ เครื่องมือจีนเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเขาพัฒนาขึ้นมานะครับ แต่ว่า บางครั้งคุณต้องยอมรับว่าราคาเนี่ยมันก็เฉียดตัวของพวกแบรนด์แพงๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันใช้งานได้ทุกวันนี้มันใช้งานได้จริงเลยแหละ บางตัวนี่ใช้งานได้ดีเลยแหละ ผมอยากจะบอกว่าเออมันพัฒนาแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลนะครับ ส่วนถ้าใครที่มีกำลังขึ้นมานิด อยากจะซื้อแบรนด์เนี่ยก็ อันนี้มันก็จะเป็นการลดความเสี่ยง เพราะว่าแบรนด์เนี่ยมันทำมานานแล้วก็ ใช้เป็นที่แพร่หลาย ฉะนั้นเนี่ย แน่นอนว่าเขาก็ต้องพัฒนาจนอยู่ตัวแล้วถึงทำออกมาเป็นแบรนด์ขายแล้วนะครับ ว่า ใช้แล้วไม่เกิดปัญหาหรือว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ อ่า perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันใช้งานได้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ขั้นแรกอย่างที่ผมบอกครับก็คือ งบประมาณที่เรามีว่าเราจ่ายได้ประมาณไหนนะครับ ก็เวลาเราซื้อของเนี่ยเราก็ต้องมีตั้งงบอยู่ในใจว่าเราจะซื้อเท่าไหร่ ส่วนราคา แต่ละชิ้นเนี่ยคุณอาจจะ ค้นหาใน Google เลยได้นะครับหรือว่าในเว็บในเพจต่างๆว่า งบประมาณนี้เราจะจ่ายแล้วเนี่ยเราเราเราได้อะไรประมาณไหนใช้งานได้จริงไหมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อที่สองก็คือว่า มันตรงกับงานเราไหมสมมุติว่าคุณจะซื้อส้อมสักชุดนึงเนี่ยมาทำงานเนี่ยเราก็ต้องถามโจทย์โจทย์ที่เราโจทย์งานที่เราทำว่าหนึ่งเนี่ย มันเป็นงานประเภทไหนชิ้นเล็กชิ้นใหญ่งานสไตล์แบบโชว์ด้ายตะเข็บใหญ่เนี่ยส้อมเนี่ยมันก็อาจจะแบบว่าอ่าเป็น diamond เริ่มต้นอย่างเงี้ยครับมันก็เย็บได้ แล้วก็ ใช้งานได้ดีเป็นราคาที่พอจะหยิบจับได้ชุดหนึ่งก็ราคาพันกว่าบาทนะครับตอนนี้ก็ของเกียวชินแอลของญี่ปุ่นหลายๆแบรนด์นะครับผมไม่อยากจะระบุแบรนด์นะครับเพราะว่า ระบุไปแล้วเดี๋ยวคนนู้นคนนี้ก็บอกว่าเอออันนู้นมันใช้ดี เอาเป็นว่าคุณใช้แบรนด์ไหนดีแบรนด์นั้นก็ดีแล้วกันนะครับ ผมก็ใช้มาเยอะแล้วครับทุก แล้วก็สเปคของงานอย่างที่บอกสำคัญก็คือว่า มันจะเล็กจะใหญ่ไซส์ขนาดต่างๆเนี่ยเราต้องถามแล้วว่าเราทำงานละเอียดหรืองานที่มัน ชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็กเนี่ยสำคัญก็ซื้อให้ตรงนะครับ จะได้ซื้อครั้งแรกเนี่ยก็ได้ใช้งานเลยดีกว่าว่า ซื้อแบบมาแล้วเงี้ยแล้วใช้ไม่ได้ต้องซื้อรอบสองเนี่ยเท่ากับคุณต้องซื้อสองรอบเลยนะถือว่าเป็นการงบมันก็จะบานปลายนะครับทำการบ้านก่อนเรื่องของ ไซส์ที่ใช้กับงาน สามก็คือ สำคัญมากเลยสำหรับ มือใหม่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยยังไม่เคยหยิบจับเครื่องมือเลยคือว่า เห็นเห็นเครื่องมือเนี่ยเห็นตามร้านเนี่ยหรือเห็นตามเว็บไซต์เนี่ยเราหยิบเราเห็นแล้วเนี่ย รูปทรงเป็นเงี้ยแต่คุณคุณเคยหยิบมาจับสัมผัสมันไหมเพราะว่า มันมีน้ำหนักอะเครื่องมือมันมีน้ำหนักบางทีเนี่ย มันหนักไปมันเบาไปเนี่ยมันโอเคกับมือเราไหมเนี่ยแต่ว่าผมก็เข้าใจว่ามันตอบยากเหมือนกันเวลา ไปซื้อเนี่ยเขาคงไม่ให้คุณทดลองต่อปังปังปังเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ ถ้าขอทางร้านดูได้ถ้าถ้าซื้อหน้าร้านนะถ้าซื้อออนไลน์นี่ก็ลำบากนิดนึงซื้อหน้าร้านคุณก็ลองมาหยิบหยิบจับจับรูปๆดูว่าเนี่ยกับมือเราเนี่ยมันสัมพันธ์กันไหม อ่าบางคน มือเล็กๆแต่ไปใช้เครื่องมือชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมันก็ทำงานติดขัดนะครับต้องบอกว่าติดขัด เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ถนัดขั้นแรกไม่ถนัดฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือที่ดีเนี่ยผมย้ำเสมอว่ามันไม่ได้ดีเพราะราคามันไม่ได้ดีเพราะแบรนด์นะ เพราะว่าเวลาผมทำงานจริงเนี่ยเครื่องมือเนี่ยที่ดีเนี่ยก็คือผมไม่สนใจหรอกว่าแบรนด์อะไรมันทำงานได้ติดขัดมันติดขัดไหมถ้าทำงานไม่สะดุดผมถือว่าเครื่องมือนั้นดีแล้วล่ะสำหรับผมนะแล้วก็ หลายๆคนก็คิดว่าต้องซื้อตามคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยจริงๆแล้วเครื่องมือที่ดีเนี่ยอย่างที่บอกเราใช้มันเหมาะกับมือเรากับงานเราด้วย เราจ่ายไปครั้งเดียวเราใช้งานได้เยอะใช้งานได้ตลอดอ่ะแต่ว่าผมทำเป็นอาชีพเนี่ยผมก็ต้องมีหลากหลายเช่นส้อมเนี่ยผมก็ต้องมีตั้งแต่ส้อมไดมอนด์ส้อมห่างจนถึงส้อมถี่เงี้ยเพื่อทำงานหลายๆตัวขึ้นมานะครับเพราะว่า อ่าพอคุณเป็นมืออาชีพแล้วเนี่ยงานมันเป็นไปไม่ได้ว่าคุณจะทำกระเป๋าใบเดียวตะเข็บเดียวแบบเดียว อันนี้ค่อยๆศึกษานะครับสาแล้วก็อีกข้อหนึ่งสำคัญคือคุณภาพของเครื่องมือเนี่ย อ่า มันในตลาดเนี่ยเราจะเห็นว่าเกรดของมันเนี่ยอาจจะมีประมาณ สามเกรดคือถูกมากๆเลยแบบหลักร้อยอะไรเงี้ยกับอีกตัว เฉียดหมื่นแล้วก็อีกตัวนึงอยู่กลางๆว่าหลักพันเงี้ย อ่าถ้าเป็นผมนะ ถ้าจะซื้อกลางๆเนี่ยผมไม่อยากซื้อนะเพราะว่า อีกนิดเดียวมันก็จะแพงแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันแบบ ใช้งานก้ำกึ่งระหว่างของถูกของแพงเนี่ยผมตัดสินใจซื้อถูกไปเลยดีกว่าไม่งั้นก็แพงเลยเพราะว่าถ้าคุณคุณซื้อกลางๆเนี่ยใช้ไปสักพักหนึ่งคุณก็ต้อง ขึ้นมาซื้อสูงอีกคงไม่ซื้อต่ำไปกันนี้เท่ากับคุณต้องเตรียมใจว่าคุณจะต้องซื้อ สองรอบนะครับก็อันนี้แหละเป็นการตัดสินใจที่ไม่ให้งบบานปลายนะครับเพราะว่า ซื้อไปแล้วเนี่ยบางที อย่างที่บอกอะพอทำงานเนี่ยอย่างคุณ ใช้ได้ถูกๆเนี้ยพอคุณทำไปสักพักคุณก็อยากจะใช้ได้แพงเป็นปกติแล้วคุณคงไม่กลับมาใช้ได้ถูกอีกแล้วนะครับเพราะว่า อ่าเวลาทำงานมันก็พัฒนาสายตาของช่างที่ทำงานเนี่ยมันก็จะเริ่มปรับตัวว่าเออเราดูตรงไหนสวยตรงไหนงามตรงไหนลงตัวนะครับ แต่ที่สำคัญคืออยากจะให้ทดลองใช้หรือ อ่าศึกษาก่อนว่าในตลาดเนี่ยเครื่องมือมันมีอะไรบ้างเพราะว่า บางทีเรา อยู่ในใน การทำงานที่ไม่กว้างเนี่ยต้องเข้าใจว่าบางทีก็ ก็ยากเหมือนกันที่จะรู้ว่าเครื่องมือดีๆแพงๆมันเป็นยังไงครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่า เริ่มต้นเนี่ยก็ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้ให้ให้มันใช้งานได้นะครับผม ทุกวันนี้ก็เราจะเห็นว่าในใน อ่าใน ไอ จี ในเพจในเว็บไซต์เนี่ยเยอะมากเวลาจะซื้อเครื่องมือ ก็ลองศึกษาดูว่า รูปทรงเนี่ยมันเราชอบไหมเพราะเราชอบเราเราก็อยากจะหยิบจับมันทำงานทั้งวันเนี่ย อ่ามันถนัดสองก็คือพอมันนั่นแหละพอมันคุณได้รูปทรงแล้วคุณภาพมันดีใช้งานได้แล้วก็งบอยู่ในงบที่ประมาณที่เราจ่ายได้เนี่ย ถ้าซื้อครั้งเดียวแล้วแพงแล้วใช้ได้ยาวเนี่ยผมถือว่าคุ้มนะ คุ้มกว่าที่คุณจะไปซื้อแบบสองรอบสามรอบสี่รอบแล้วคุณไม่ได้ดังใจนะครับ โอเควันนี้ก็คงได้ประโยชน์นะครับสำหรับการจะเลือกซื้อเครื่องมือต่างๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอก บางคนลองผิดลองลองถูกลองไปลองมา สองหมื่น สามหมื่น เงี้ยแบบ สี่หมื่น ไปเรื่อยๆสุดท้ายก็ได้ของเต็มห้องแต่ว่าพอใช้จริงๆไม่กี่ตัวเลยนี้อันนี้ถือว่า ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ตามนะครับ สวัสดีครับ